วัตถุดิบก็เนื้อปลาเทโพ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสำหรับทำน้ำจิ้มครับ แล้วก็ตั้งโอนะครับ ต่อไปดูวิธีการทำครับ ตั้งน้ำใส่เกลือครับ ครับน้ำเริ่มจะเดือดแล้วก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ครับน้ำเดือดแล้วก็จะเอาเนื้อปลาลงไปลวกเลยครับ เนื้อปลาก็จะเป็นปลาเทโพตัวที่เรามาแกงส้มนะครับ มันไซส์ใหญ่แล้วก็เลย ชำแหละแบ่งไว้นะครับ เดี๋ยวรอสุกก็ขึ้นเลยครับ ครับน้ำเดือดแล้ว ปลาสุกนี้แล้วก็ขึ้นได้เลยครับ เราก็จะพักไว้นะครับ ครับน้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรครับ กระเทียมพริก โขลกให้ละเอียด แล้วก็จะใส่ เกลือน้ำตาลปรุงรสครับ บีบมะนาวลงไปก็เป็นเสร็จครับ ครับตำพริกกระเทียมประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะปรุงรสครับ ครับก็ใส่ผงชูรส น้ำตาล บีบมะนาวแล้วก็เติมน้ำปลาเป็นเสร็จครับ ลองตามดูครับลวกจิ้มปลาเทโพ ง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์